สวัสดีครับนะ เออไปเจอบัดนี้ครับ มาแต่ศาลปุ๊บบัดนี้ ไปเจอหมักไหลปั๊บบัดนี้มึงแล้วหมักไหลคาดซวยแล้วดิ มึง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 ไหลมึงโดนแน่ เอฟ ซี ว่ายังไงคะไม่รู้ส่วนกับรถใครจะส่วนกับรถหมักไหลค่ะนะ เอฟ ซี ว่ายังไงคะจะลงขันไหมคะลงขันลงโอ่งไหมคะเมียนเหมามันไหมคะนะหนูซักจะเกลียดมันแล้วค่ะนะหนูหมั่นไส้มันแล้วค่ะวันนี้นะอารมณ์ไม่ดีค่ะอารมณ์เสียค่ะ โอ้พาดเป็นโทษบักไหลอีกบัดนี้โอ้บักไหลช่วยหมาอีกบัด โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี อะไรจะขนาดนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออพี่กันนิกาอากาทอสมีอยู่ไหมมีอยู่ในกกมันอยู่นะมันยังไม่ได้ขึ้นอยู่นะ ไม่รู้จะเอาได้หรือไม่เอาได้นะป่วยอยู่นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแจ้งใหม่นะพี่นะ อ่าตอนนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเห็นบักไหลด่าบักไหลอีกบัดนี้เมียนเมาอีกบัดนี้ลงขันลงโอ่งแล้วบ่ได้อาย นี่นะคะหนูจะเป็นสมองค่ะนะหนูจะเป็นสมองหนูจะเป็นคนคิดค่ะ แม่นอกไส้ของหนูนะคะน่าจะเป็นคนเก็บคลิปเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานค่ะนะเออแล้วพี่ทนวยของหนูค่ะเป็นที่ปรึกษาค่ะมึงตายแน่บักไหลนะ เออ เอฟ ซี นะคะใครนะคะที่ต้องการที่จะเมียนเหมาบักไหลนะคะรายงานตัวมาค่ะ อันนั้นก็ นี่นะคะห้าร้อยค่ะนี่พันหนึ่งอันนี้หมื่นหนึ่งค่ะ นี่ใช่ไหมโอ้คนที่เกลียดบักไหลใช่ไหมนี่ค่ะ โอ้ยตายแล้วนะแต่อะไรครับปกป้องสิทธิ์ตัวเองแต่อะไรครับทุนของคนอื่นนะลงขันลงโอ่งค่ะ โอ่งมันน้อยโพดนะครับโอ่งมังกรนะโอ่งคอตซอสามยังไง ลงขันกับบ่พ่อครับอันนี้โอ้ยตายแล้วครับมาโอนโอนเด้อนะครับเนาะบ่ยังอายปากจักเม็ดเลยค่ะ นี่นะคะเราไปไหนไปไหนไม่ได้ขอเงิน เอฟ ซี ค่ะนะไม่เหมือนคนนั้นค่ะนะเออคนที่กินกุ้งมังกรน่ะค่ะนะนะ หนูไม่อายเหรอคะนะ โอ้ไปอิจฉาเขาอีกบัดนี้โอ้แม่นอกไส้เขาอิจฉาเขาอีกทีนี้โอ้ยตายแล้วนะ ฮะอะไรเนี่ยหกหมื่นยังไม่เข็ดกัน กันหรือไง <laughs> เออมันเป็นแบบนั้นไงพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออโอ้ยยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งออกอาการแล้ว เออนะมันมักจิกมักกัดแถวายครับตอดอยู่ปอกปอกทุก เออนะครับเนาะมือเพิ่นลงออกจากศาลนะครับก็ตุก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  ก่อนไกลถึงผ้าครับพี่น้อง เอฟ ซี กันก็บ่ดังอ๊อก กันบ่ได้ดังเลยวันนั้นเว้าบ่ดังเลยพี่น้อง เอฟ ซี อ๊อก เออนะครับตาตูมขี้ขาวอะไรบัดนี้ขันก็บ่ดัง เออเซพุ่นเซพี่อยู่เห็นหมู่เขาขันออดออดออเพิ่นบัดอัก กันบ่ดังแล้วครับโดนคดีแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออโดนคดีแล้วป่านนี้ เออเห็นไหมล่ะ เออเขาก็เตรียมเฮแล้วป่านนี้โอ้ไม่ว่าใครญาติพี่น้องก็จะให้กำลังใจทีนี้ เออไปให้กำลังใจป่านนี้เออบัดนี้ไปเตะหมาแต่ละขั้วบัดนี้ศูนย์บัดนี้มึงจะลีกะลีแล้วกูจะเรียกเขาเฮือนแล้วรถกูนั่นน่ะ เออมึงสิปะหยุดนะมึงหยุดนะมึงอย่าร้องนะพ่อนะไปหายเสหมาอีกบัดนี้มึงหยุดนะมึงหยุดนะข้ามึงก็สิแตกแล้วนะพ่อนะเตะหมาที่ลวกเอ้งเอ้งไก่แม่ฟักแล้วมามาตื่นบัดนี้ครับพี่น้องไก่แม่ฟักเนาะ อีอีอีฮาอีฮามึงอีอีอีฮามึง ไก่มันกระตากอีอีฮามึงอีฮามึงมึงสูนมาแต่ใส่มึงสูนมาแต่ใส่ ไก่แม่ฟักตัวเราจะหั่งครับบัดนี้โอ้ยมันกระตากพี่น้องเอ้ย เอออีอีฮามึงอีฮามึงมันด่าอีกบัดนี้มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง มึงเป็นหยังมึงสูนใส่ไปมึงสูนใส่ไป อีอีฮามึงอีอีฮามึงอยู่วันแล้วไก่กระตากมันทักปล่อยทั้งด่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อารมณ์เสียแล้วครับนะไอ้หมาเจระกัวก็แบบ มึงหยุดนะมึงหยุดนะข้ามึงก็แดกหยุดหยุดนะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องไอ้มี นะอ่ามันเป็นแบบนั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ว้ายสมก็ได้มองกลับรถกับเรือแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าดีกับเพื่อนบ้าน <laughs> สิกลับรถกับว่าได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถอยมากอะ ตามมาตามมามานะครับเซ็นเซอร์ห้องยุกก้ากับไปเต็กย้อนยังครับเปิดเพลง เพื่อระงับความเศร้า อ่าอันนี้นะครับอะไรนะไม่มีอะไรในดนตรีการ <laughs> อ่าคืออะไรนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> อ่าบทเพลงรักคนสุขคนเศร้ามาปบเพื่อมาปอบเราด้วยเสียงดนตรี <laughs> โอ้ยนะครับเนาะนะครับ โอ้ยตายแล้วครับเอาเสียงดนตรีงอกงอกงอกแล้วเหมือนซาดเอาผ้าคลุมหัวไอ้เหี้ยมันงอกงอกก็กระปอดต่อก็ฮอดกระปอมตอดเงาครับพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะความเศร้าความโศกไงเอาเสียงดนตรีนะครับเนาะ เพื่ออะไรกลบเกลื่อนความทุกข์ความโศกความเศร้า เปิดเพลงแล้วขับรถในไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะได้ยินอะไร นะครับนะ เออนะมันเป็นแบบนั้นไง เริ่มมาผ้าคลุม เอาผ้าคลุมหัวแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้หนักเลยนะมึงเนาะอ๋อนะหนักแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรคาดหวังไว้เยอะไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนี่นะคะร้อยละเก้าสิบเก้าจุดกับกูเจ้าก็จะรอดูเหมือนกันมึงบอกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าค่ะมึงเอาความมั่นใจมาจากไหนคะมึงละเมิดศาลหรือเปล่าสะคะ หรือมึงเก่งกว่าศาลใช่ไหมคะ ทำไมมั่นใจขนาดนั้นคะเออ ทำไมไม่เผื่อใจไว้คะนี่นะคะหนูเตรียมคำตอบไปแล้วค่ะนะว่าวันนั้นถ้าลงค่ะหนูจะพูดค่ะหนูเตรียมไว้หมดแล้วค่ะมึงไม่รอดแน่มึงตายแน่ เอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมไว้ในเด้อถ้าเขายกเด้อ ถ้ายกขึ้นมาเขาเฮว้า คุณคิดยังไงครับคุณหยกเน่าวันนี้ครับ เป็นยังไงครับเสียใจไหมครับที่อ่า คำสั่งศาลยกประโยชน์ให้กับจำเลยครับคุณหยกเน่าครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ บอกว่าได้เลยค่ะเจ็บใจมากเลยค่ะ อันนี้ไปบอกตสั้นเด้อเจ็บตับมากเลยค่ะเจ็บใจเลยค่ะมองบ่ว่าละค่ะหนูสิมือเฮือนค่ะ สิเป็นแนวอื่นนะคะ อันนี้ไปบอกตสั้นเด้อค่ะเด้อนะเตรียมไว้เด้อ นะ เตรียมไว้ในเด้อนี่นะคะใครบอกว่ายกค่ะ มันต้องมีคนออกมารับผิดชอบค่ะนะอืมในเรื่องนี้ค่ะ <laughs> ถ้ายกขึ้นมาค่ะมันต้องมีคนรับผิดชอบค่ะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่แมนคักเนาะมึงเนาะเอ้านะ จะคือว่าเชื่อมันในกระบวนการเดี๋ยวบ่แม่นตินะ เออเขาจะพูดอะไรมึงจะไปสนทำไมเสียงนกเขาไม่ได้สนหรอกเสียงนกเสียงกาน่ะนะ เออท่านจะไปสนทำไมเขาปิดผนึกเรียบร้อยแล้วรอวันเปิดเท่านั้นแหละทีนี้ นะก็ไปฟังใช่ไหมล่ะถ้าวันนั้นโอ้ยกฟ้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยเฮสั่งๆขึ้นมาในมึงเอ้ยนะครับเนาะ ไม่อยากจะพูดครับ นะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยันซักลงก็ไม่หยังก็ยันก็ฮอตไก่ถือค้อนอยู่กูว่า <laughs> เออนะครับพี่น้องยันซักแล้วก็มองก็จะยันเตะก็ฮอตไก่ถือค้อนแดดลงอยู่กูว่า <laughs> เออนะครับนะกูไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะ <laughs> กูคิดว่ายิ่งกว่าควายไก่ถือค้อนหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอะไรน้องตั้มวันนี้เขามี ลิปสติกสีใหม่เด้ จากพี่น้องของหนูโอ้ยตายแล้วโอ้ยนะครับบัดสีกับกระเลแกแตนกันนั่นเนาะแต่แม่นสมนะครับพี่น้อง <laughs> อืมนะ โอ้ลิปสติกใหม่โอ้สีใหม่อีกโอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้ยนะโอ้ยนี่นะคะได้ลิปสติกจากพี่น้องของหนู <laughs> บ่โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าวันนั้นเนี่ยโอสามีกับบ่มีปฏิไปโซมปีเก่าเนาะบาดนี้เนาะ แม่นไผเนาะนะครับสิเป็นไผเนาะ